ค่ะมาดูดวงของชาวราศีกันย์นะคะในเดือนเมษายนหกหกนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ รู้ก่อนแก้ปัญหาก่อนนะคะในเรื่องการงานเป็นอย่างไรนะคะ การงาน เดือนนี้นะคะสำหรับท่านที่ ทำงานประจำอยู่นะคะก็ เรียกว่างานยังไปได้เรื่อยๆนะคะยังมีโอกาสที่จะแสดงฝีมือยังมีโอกาสเติบโตในที่ทำงานอยู่นะคะแล้วก็ในเรื่องงานก็จะมีการเหมือนกับว่าเป็นการกินเลี้ยงมีการฉลองนะในที่ทำงานกันเหมือนกันนะคะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเดือนนี้ งานที่เราลงทุนลงแรงไปอ่ะ เหมือนกับว่าผลตอบรับหรือค่าตอบแทนเนี่ยจะได้ไม่คุ้มที่เราที่เราคาดคิดไว้นะคะ ค่ะต่อไปเรื่องการเงินนะคะของชาวราศีกันย์ การเงินเป็นอย่างไรการเงิน เดือนนี้ดีนะเงินเข้าค่อนข้างเยอะเลยนะคะชาวราศีกันย์ เงินดีเงินที่ได้จากการทำงาน เอ่อเกี่ยวกับ เอ่อเขาเรียกว่า ช่วยการทำงานหรือว่าการทำงานเกี่ยวกับหุ้นส่วนที่มีอะค่ะก็ทำให้ได้ผลตอบแทนค่อนข้างดีนะคะเดือนนี้เงินดีนะ ค่ะ ค่ะต่อไปเรื่องความรักนะคะ เรื่องความรัก เป็นอย่างไร ความรัก เดือนนี้นะคะ จะมีโอกาสที่ต่างฝ่ายต่าง รู้สึกว่าอยากที่จะทำอย่างที่ตัวเองทำอะค่ะ อาจจะเป็นเรื่อง นิสัยใจคอนะคะที่เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะ ทำ อะไรบางอย่าง อย่างที่เราอยากทำเนาะสองก็คือว่าคู่ของเรานะคะหรือแฟนของเราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด อย่างนี้นะคะหรือว่าเป็นคนพูดไม่เพราะทำนองนี้ค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฮปปี้ไม่ค่อยหวานกันสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แถมอาจจะมีเจ้าชู้บ้างลึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดือนนี้ความรักก็ขอให้ประคับประคองไปด้วยดีนะคะอาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพนะคะของชาวราศีกันย์ สุขภาพเดือนนี้ ดูแล้วจะมีเรื่องของการที่เรานั่งทำงานนานๆนะคะนั่งแช่นานๆจะมีเรื่องของการปวดหลัง นะคะเรื่องของการปวดปวดเข่า เรื่องของปวดคอบ่าไหล่อะค่ะอันนี้อาจารย์ยังเตือนอยู่นะคะว่า จะต้องระวังมากๆเลยนะคะเรื่องกระดูกสันหลังนะคะ ค่ะจบแล้วค่ะ